ป้า อันนาเลือกเอาเลยลูก
ตัวไหนจ๊ะ ตัวเนี้ยเลือกเอา อันนั้นมันตัวใหญ่
อันนาตัวนี้ก็น่ารักนะ
นี่ไง
สีชมพูอ่ะลูก
เอาไหม
ว้าว
ชอบไหม ชอบไหม โซนของอันนานะครับ เอ้ บายบาย งานของดีอำเภอปราสาท ชานา ของดีปราสาทมีอะไรดี
กบยาไส้ค่ะ
<laughs> เดินไปหาแม่ให้แม่อุ้มให้แม่อุ้ม ได้ บะหมี่
บ้านวิชั่นที่เราไป
ฮะ
บ้านวิชั่นที่เราไปวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นไปทางไหนคะ
ไปเดินไปก่อนเลย
ผ้าถุงผ้าถุงของดี ลงค่ะเดี๋ยวเดินด้วยกันไปดูไฟด้วยกัน
เราไปนู่นกันไหม น้ำมีหมูหันด้วย ไปฝั่งนู้นกันไหม อบตทุ่งมน
เรียนเชิญครับท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็แวะขวามือ อ่าขวามือเสียงที่ได้ยินอยู่แล้วก็จะเป็นเสียงของ
ฮะ
อาธารากาชาตินะครับ นะครับมีรางวัลใหญ่ๆรออยู่ครับนี่จักรยานพัดลมตู้เย็น ตู้เย็นก็จะเป็นตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับ อ่าเรียนเชิญทางนี้ครับซื้อบัตรก่อนครับยี่สิบบาททางนี้ก่อนครับคุณพี่ครับเรียนเชิญนะ อ่าทางนี้ครับนี่สาวๆสวยๆรอรอบริการนะครับ
อันนี้ใช่ไหม รีไซเคิล
เอากี่ใบดีหนู กี่ใบลูกเอากี่ใบลูก เออนี่เนี่ยเอาสอง สสองบ่อเนี่ยเอาบ่อไหนเลือกเอาลูกอ่ะจับหนึ่งบาทได้หนึ่งหนึ่งใบหนึ่งบาทก็หนึ่งหนึ่งอันเอออ่ะ
ปราสาทพนม ว่ายหยุดทำไมล่ะ
อ่าหนึ่งบาทหนึ่งใบนะครับได้หนึ่งอันนะครับก็เรียนเชิญ
อะไรกอไก่
อ่ะคุณพี่จะพาน้องๆหนูๆมาเลยนะครับซื้อบัตรก่อนนะครับแล้วก็ สนใจมาเลยลูกเอ้ยลงกระเป๋ามีกี่บาทดีเนาะรับเงินก่อน
วันนี้เราจะมาเที่ยวงานของดีอำเภอปราสาทกันนะคะ
ทำไปมาได้ยี่สิบบาทนี่พอดีเลย
รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ด
ไม่น่ารวยเห็นเลยคุณแม่ให้ไปซื้อขนม
ฝนลง โอ้โห ฝนก็มานะจ๊ะ
อ่ะน้องๆหนูๆก็ยังไม่ซื้อขนมก็ขอเรียนเชิญตามอัธยาศัยนะครับ พี่คุณป้าคุณ
เออ
เรายังไม่เดินไปเลย
อาคุณอาเลิกเวรมาจากงานอามาคุณพี่อานี่ จากโรงพยาบาลปราสาทแน่นอนเลยใส่ชุดนี้มาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
<laughs>
อ่าเรียนเชิญครับคุณหมอสวยๆจากโรงพยาบาลปราสาทนะครับ ร่วมทำบุญด้วยกัน อยากสแกน
นี้เดี๋ยวพ่อเอ็กจะพาลูกดอกนะคะ <laughs> ป้า อันนาเลือกเอาเลยลูก
ตัวไหนจ๊ะ ตัวเนี้ยเลือกเอา อันนั้นมันตัวใหญ่เอาไม่ได้
อันนาตัวนี้ก็น่ารักนะ
นี่ไง
สีชมพูอ่ะลูก
เอาไหม
ว้า
โอเค
ว เย
ได้
้
ได้ของกินแล้วใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
ไป นี้เราจะไปโซนของสตรีทฟู้ดกันนะคะ ของกิน เยอะมากเลยค่ะ ได้ตุ๊กตาแล้วถึงจะพอใจนะคะ
ไม่กล้าเยอะไม่กล้าเอาเยอะเดี๋ยวเจ้าของเจ้าของร้านเขาไล่
<laughs> จ้า นี่ อุ้ยหอม มีหลายอย่างให้เลือกทานนะคะ มีมะม่วงด้วย
ของกินเยอะแยะเลยนะ จะกินอะไรดีนะ
มีเมอะไรนะคอนชีส
ไปเรื่อยๆเลยเลี้ยวๆไปเลย นานาดูดิ นู่น ไดโนเสาร์พ่นไฟ
อืม
พ่อถือให้ไหม ถ้าพ่อถือนาว่าถือ
เนื้อย่างโคขุน
ฮะ
อ่ะคุณพ่ออุ้มเลย
อืมแล้วก็อุ้มเอง
ปะวันเดินไปถึงไหนแล้วเนี่ย ขนาดแรกตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาอะไรคะ
เอาฝุ่น ฝุ่น
ถือสมราคาอยู่ยี่สิบบาท
เอาอันนั้นเอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาตุ๊กตาอีกไหม
ปอแย้วปอแย้ว
พ่อไปโยนให้ อยากได้ไหม
แม่เมื่อยมือเลย
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ชอบไหม ชอบไหม เจ้าหาง ซันตาคลอส อันนี้ผลงานของใคร ผลงานของใคร ผลงานของใครคะ